ครับผมช่างสอนวงศ์สว่างวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Spark หนึ่งสามห้า คาบู คลัตช์ออโต้แปลงนะครับคันนี้เป็นเดิมทีเป็นคลัตช์ออโต้แปลงมาเป็นคลัตช์มือ ครับ เป็นรถคาบูครับ อ่าเป็นรถ ที่ เคยได้ทำการอัปเกรด เป็นลูกหกสิบมิลมาแล้ว ครับ แต่ว่าเจ้าของก็ใช้แล้วไม่ถูกใจก็เลยมาให้ช่างสอนได้ทำการ ต่อยอดแล้วก็ปรับให้เสถียรหลายๆอย่าง นะครับก็มาทำใหม่ทำฝาทำประเก็นทำ อะไรหลายๆอย่างครับเปลี่ยนวาล์วนะครับพวก mark ไม่ถูกต้องซ่อมคาบู อะไรปรับสภาพหลายๆอย่างให้มันใช้ได้ครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรียกว่าอัปเกรดต่อยอดให้กันดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันครับ สวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างวันนี้เรามารีวิวกันในตอนเย็นนะครับ หกโมงพอดีครับ สิบแปดนาฬิกา เวลาประเทศไทยนะครับ ก็วันนี้ ก็เป็นวันอังคาร ที่สิบเก้านะครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีสากล สองพันยี่สิบสาม เรื่องราวที่รีวิววันนี้ก็เป็นรถ Spark หนึ่งสามห้า คาบู คลัตช์ออโต้แต่ว่าแปลงเป็นคลัตช์มือแล้วนะครับก็ เป็นรถที่อัปเกรดมาลูกหกสิบมาแล้วนะครับก็เจ้าของไม่ถูกใจก็เลยมาให้ช่างสอนได้ทำการ ต่อยอดปรับปรุง ซ่อมบำรุงทั้งหลายแหล่ให้มันเสถียรนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เยอะนะครับ เยอะเริ่มต้นจาก mark ไม่ตรง แล้วก็พวกวาล์วพวกฝาสูบประเก็น อะไรหลายๆอย่างคาบูนะครับก็ทำให้ใหม่หมดทุกอย่างเลยแล้วก็เกียร์ที่มันเป็นคลัตช์ออโต้เนี่ย นะครับ เกียร์ตรงเนี้ย คันเกียร์เนี่ย มันจะลึกนะครับเวลาเข้ามันจะลึก อ่าช่างสอนก็มาแปลงให้เป็นแบบเกียร์แบบคลัตช์มือให้มันกระชับ ให้มันชิดขึ้นนะครับ พร้อมทั้งคลัตช์ที่มาแข็งมาก บีบไม่ลงเลยอ่ะไม่ทราบว่าจะขี่กันได้ยังไงช่างสอนก็มาแก้ไข modify ชามในแล้วก็แก้ไขเกี่ยวกับเรื่องสปริงเป็นแต่งชุดแต่งสปริงห้า ห้าตัวนะครับ เป็นชุดคลัตช์ห้าสปริง เป็นของแต่ง modify มาของแต่งนะครับ ก็ช่างสอนก็จัดการแก้ไขให้ใหม่หมดนะครับ นี่ตอนนี้ก็บีบนิ่มแล้วครับ และสามารถเข้าเกียร์ได้นิ่มๆครับ modify ชามในให้ใหม่ ส่วนคาบูก็อ่ามาเปลี่ยนทำเข็มให้ใหม่แล้วก็ทำสายโช้ค สายโช้คก็ทำให้แต่แรกก็ทำเป็นโช้คดึงมาจนกระทั่งเจ้าของก็ไม่ได้ปิดฝาครอบคาบูตัวนี้ไม่งั้นดึงโช้คไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ใช้ดึงโช้คตรงข้างบนนี้ได้แล้วนะครับครับ ดึงโช้คตรงนี้นะครับ ดึงได้ครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาสำหรับในการใช้งานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันครับ ว่าทำแล้วดีแค่ไหนยังไงครับคันนี้เป็นรถสตาร์ทมือนะครับ แต่เจ้าของบอกแบตเตอรี่อยู่ที่บ้านไม่ได้ใส่ ก็เลยสตาร์ทเท้าไว้ก่อน เครื่องยนต์ติดแล้วครับ ท่อเป็นท่อของเอสปาด้าทีแรกว่าเจ้าของก็จะให้เอาของ อาร์ สิบห้า ตัวนี้ใส่ท่านสอนฟังดูแล้วว่าเออเสียงมันไม่ไม่ดังมากมาย ตุ้มๆนิดหน่อยครับ ดังตุ้มๆนิดหน่อย อย่างดีก็อาจจะไปใส่จุกข้างหลังนั่งหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้แล้วก็สวยสวยดีครับ เสียงก็โอเคนะครับ ไม่ดังมากครับ เครื่องเงียบกริบนะครับ เครื่องเงียบกริบเลย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วคาบูก็แก้ไขให้แล้ว เปลี่ยนเข็มให้ใหม่ทำให้ใหม่ แก้ไขงานสายคันเร่งอะไรก็ดีหมดเลยครับ สายคันเร่งมาหย่อนมากอะไรมากก็ที่แก้มาแก้ไขทำระบบคลัตช์ระบบอะไรก็มาทำใหม่หมดนะครับ จนกระทั่งใช้งานได้ดีครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะรับใช้เจ้าของได้แล้วครับ ก็จอดไว้นานครับ จอดจนใยแมงมุมขึ้นเลย <laughs> ใยแมงมุมขึ้นครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จนะครับ เสร็จเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วทุกอย่างครบถ้วนทุกประการนะครับน้ำมันเครื่องขึ้นดีอะไรดีครับ เครื่องก็เงียบเร่งดีครับ ครับเร่งดี เข้าระบบระบบช่างสอนเรียบร้อยหมดกำลังอัดอะไรก็ดีหมดแล้วครับ ก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ รถ Spark หนึ่งสามห้า คาบูคันนี้ ของคุณชัยนรงค์นะครับอยู่ปทุมธานี ครับแต่ว่ารถเป็นรถป้ายสิงห์บุรี อยู่ปทุมธานีคุณชัยนรงค์ครับคงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้ามีคันอื่นก็จะได้ เสนอคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับผม